ก้มหัวนั่น
เอ้ยเอ้ย
เอา วัน ตาม
เอ้ย
เดี๋ยวมืดมา
ทำได้หมดครับ
เพื่ออาหารครับ
โอ้ เอา
ทำไมเราทำร้ายกันอย่างนี้ เอาแล้ว
สวัสดีค่ะ
โอ้
วันนี้มิ่งมามอบความสุข
มือสี่ สี่ป้ามือสี่
ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ
คุณมือครับคุณ
อ่ะอ่ะเอา โอ้โห
ครับก่อน
น้ำไม่อาบอีกแล้วคร
ตาม ตา มั
บ
ผมตามก่อนผมตาม
ครับ
ตามก่อนตาม
อาบน้ำบ่ถูสบู่แม่นบ่
จุ๊บก่อน
ไอ้ยะ
จุ๊บไปจุ๊บ จุ๊บไปจุ๊บจุ๊บ
อาบน้ำบ่ถูสบู่เห็นบ่หน้าบ่ออกจักเทียนั่น
นี่จุ๊บ จุ๊บ
ตั้งแต่มือพุ่นละ
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บต้นจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ตาม
คุณแม่ไปเข้าโรงเรียนแล้วนะคะแต่คุณลูกก็มาป่วนอยู่บ้านตอนนี้
จุ๊บก่อนจุ๊บ จุ๊บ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 
คุณลูกหนี
ตามครับดูครับสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับก่อนคร
สวัสดีครั
บั
บ สวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นไรเมื่อกี้พ่ออ้วนตกเตียง
ถ่ายมาถ่ายรูปถ่ายรูป ครั
คร
บัถ่ายยังถ่ายไหมนี่
บอ้าว
พี่เดียว
ครับโอ้โห
พี่เดียวกินหมูป่ะพี่เดียว
โอ้
กินหมูป่ะ สิกินก๋วยเตี๋ยวไปพาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาไปบ่
เก่งครับเก่งเก่ง อ่ะลุกหน่อยไป
เอาก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวดิ
ออกออกออกไปออกไป
ไล่ไล่บ้างเดี๋ยว
มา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  เร็วเร็วเร็ว
ต้องใส่กำไลไว้ก่อนนะคะนี่อู้เมื่อกี้นี่ hyper สุดๆเลยค่ะ
โอกาสเลยครับเล่นไม่ได้
ลดความ hyper ลงนิดนึงโอ้อู้อุ้ย เสียงสร้างใหญ่ห้องพ่ออาลายานครับ
โอ้
เออ
ลงเลยนะ
หนีแม่มานะคะนี่
ครับ
หนีคุณครูออกมานอกห้องเด้อครับเด้อ ขออนุญาตนะครับคุณครูครับ
ครับ
เออ
เปลี่ยนแล้วตาม
เออครับ
ตาม ครับก่อนครั
คร
ั
บ
บครับก่อนครับ
ครับเอ้ย
เฮ้ย
ตีดากจักบาทเนี่ยนะขั้นเขียวว่ะ
นุ่มผู้นั้นมักนุ่มมาทีนี้
ให้กินในปริมาณที่เหมาะสม
ตกมัน ครับ ก้มหัวตามลง ตาม
คู่ฝึกคู่ฝึก <laughs> ปวดแห้งเลยวังหัน โอ้โห ไม่ได้ช็อตเด็ดกับเขาเลย ทายมาตั้งแต่พุ่นเด้มาฮอดนี่ว่าแตะเพิ่นสิบ่หัวซ่าแล้วก็เลยกดปิด แล้วบ่ได้กดทายต่อ
หัวซ่าอย่างนี้ก็จอดรถจนดับเครื่องเพ่งแล้วมันยังเรียนไปหา
เออ
มันบ่เสียงดังเด้ถ้ารถคันนั้นมันสิแล่นไปแต่โดนแล้ว
มาแบบเงียบๆครับ
มาแบบเงียบ
ปล่อยสู้เลยเรา
ๆว่าสิบ่ให้ฮู้ก็ยังฮู้คือเก่าแม่นบ่มิ่ง โอ้ธรรมดาเด้เจ้านี่
หัวใจจะวาย
โอ้ยล้างหน้าออกนี่
โอ้เสร็จเปล่ามันมาถูสบู่ให้ลูกเนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
มาพี่มาพี่
ทำไมอาบน้ำไม่ถูสบู่ให้มิ่งมั่งนี่
ครับ
เออ
ฝึกได้1 ปีแล้ว
<laughs> ฝึกตั้งแต่ปีกายนะคะ ปีที่แล้ว
ปีแล้วท่านเกิดเลยก็คือเนี่ย
เอา ก็ธันวาเมื่อกี้ไง ปีที่แล้วไหมล่ะ
เออใช่ใช่ ปีนี้ปีที่แล้วครับ
ฝึกตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้เลยนี่เห็นไหมนี่ เฟียต้นไม้ก่อน ขั้นครับ มิ่ง เป็นอะไรเมื่อกี้นี่ ฮะ
มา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  มาเร็ว มา
จักว่าดีใจหรือว่า
มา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 ลูกมา
ตกใจเครียด
มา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 
อุ้ยเบิ่งเอาบ่ได้เลย
มาก่อนเข้าไปสวยก่อน
หมุนอุ้ยปุ้ยเลยวังหันน่ะ
เข้าไปสวยก่อนเข้าไปสวยครับ ครับ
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 ทำไมน่ารักอย่างนี้
<laughs>
สูง สูง ตามตามตามสูงครับ
เออ
ตามตามโอ้เฮ็ดได้หมดวะ
เออ ถูออกแน่
ออกวะนี่
ออกบ่เอาอันนั้นใส่จักหน่อยแหม
ออกเลยออก
ไอ้ครีมอาบน้ำเด็กน้อยแหม หน้านี่ตะหลายมือแล้วอาบน้ำให้อยู่จ้ะแต่ว่ามันบ่ทันบ่ค่อยออกปานใด
มันบอกถ้ามันเขียนหรอมัน
ช็อกมันดีเนาะ
เดี๋ยวเขียนหนาไหม
เดี๋ยวจะ
เหมือน
ทำใหม่
เพราะว่าเหมือนแห่งานเลย เจ้าจะได้แห่งานหมอจะว่าเนี่ย
ตกมัน
เฮ้
ตกมันเนาะ
ตกมัน
พอพันเนาะ
เขาสูงอ่ะ
ครับสูงอ่ะมาพี่มาพี่มาพี่ มามา มามามาหนาว
เฮ้อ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 
หนาว มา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 
ไปใส่นอนั่นนอ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อคู่ ทำไมคู่น้ำแตกก็จริง
ตอนที่ว่ามันแรงดำ
ระวังเด้อพุ่น
เบาเบาเบา
มามามา
นั่นนั่น
นิ่งนิ่งนิ่ง มาไป
เฮ้ย
อันนั้นไว้แน่ บ่แม่น
มาตอนนี้นะ
ตามตามตามอีก
ก้มต่ำ
อีก
ก้มต่ำสิจ๊ะ
ไปตามเลย
เออเอาย่อขาน้ำไหวเฮ็ดจังไหนเอา
ตาม ตา ม
อุ้ย
ตามอีก
ก้มหลายจะตก
<laughs> ระวังมีเสียงข้างหลังเด้อ
เอาเราจำเสียงไม่เสียง
<laughs> เนียนเนียนวะติ
อุ้ยแมงนี่คือหลายเสียงในกระเป๋าคน
อันเขาสวัสดีเขามีเสียงออกทั้งปากอันนั้นเสียงออกทั้งตูดทั้งก้นดิ แปดพร้อมอุ้ย
อุ้ยกระเป๋าข่อยไม่เหมือนเนี่ยคือหลายตัว
โอ้ยอยากนั่งด้วยเออเอานั่งกันนั่งครับ
ปากได้มี
เร็วเร็วหนี
อ้วนก็ได้ให้เสืองามแท้
รอบอ
หล่อไหมครับ
เสือลายงามแท้
ตาพริกไปไหนเนี่ย
ผอมลงหรืออ้วนขึ้น
จะมีรางวัลพิเศษให้ตาพริกเนี่ย
ขอบคุณครับ ของฝาก เห็นผู้อ้วนใส่เสื้อขาดก็เลยซื้อมาให้
<laughs>
เสื้อหล่อครับ ตั้งแต่เมื่อวานครับยังไม่อาบน้ำเลย
เล่นมากเลย
ตาไปไหน
ชุดนี้ตั้งแต่
<laughs> อาบเที่ยงของอีกวันไง
ข่อยกำลังสิเว้าอยู่ว่ามึงสุดนี่ข่อยเห็นตั้งแต่เมื่อวานนะ
<laughs>
เออน่าเกลียด
มันหนาว
เฮ้ยเฮ้ยเปาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยกินน้ำ
โอ้น้ำเหรอ
เครื่องทำน้ำอุ่นไม่มีเนาะที่บ้านเนาะมีแต่เตาแก๊สโอ้
ตาเดี๋ยว แก๊สกับเบิดตัว ทำดูอะไร
มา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  มาเร็วมาเร็วมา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 
โอ้ ลูกไส้แอบมากินน้ำนี่เห็นบ่นี่
ยิง
พุ่นน่ะ
ดูเดี๋ยว
ยิง แต่
โอ้แป
ดูอาการคุณแม่ยูพี่
งขัด อ๋อคุณแม่เอิ้นละบ่
บอกคุณแม่เลี้ยงหาอยู่
โอ้ระวังนะไปนี่ดึงหูเลยเด้อคุณแม่เด้อ
เนี่ยว่าบักน้อยมันไปใส่ปะ
อืม
บ่เอาบ่เรียนบ่เรียน
มันแลนมาแลนมารู้วันอันลัดมา
บ่เรียน
นั่น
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 เออ
แม่เอิ้นแล้ว
มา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 
เอา
ไปเอ้ยไป
เออ
ไป
เออ
ไป
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแม่เรียกแล้ว
มาลูกมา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 
ไป
ครั้งที่หนึ่งผ่านไป
มามามา มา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 
ครั้งที่สองแล้วเมื่อกี้นี่ ไปแล้วคุณไปแล้วอู้อู้
มา
อู้
ก้มหัวนั่น
เอ้ย
มา
เอ้ย
เฮ้ยแต่มืดว่ะ
ทำได้หมดครับ
เพื่ออาหารครับ
โอ้ เอา
ทำไมเราทำร้ายกันอย่างนี้วะ
ตีนมันลั่นตีนมันลั่นผู้วันโทษทีตีนมัน
อุ้ย โอ้ย
ขั้นเขียวว่าโดนแล้ว
เป็นหยังก็เป็นจังสิละมิ่ง
ตาม
ไอ้ยา
ครับก่อนครับ
เฮ็ดบาปพอแท้ลูกอุ้ย
ครับก้ม
บ่ทันใจแม่นบ่นี่
ผู้วันเดิน
สานะ
มา
ไปไปไป
คนหิวหมู่จักติ
มา
ปวดขาเลยวะ
ขากะแห้งตะแค่อยู่ โอ้ย
เบาเบา
เบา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 
เราทางหัวไปไหน มาไหม
บ่ให้แม่กินก่อน
เอาไปให้ไปหาแม่ก่อนเอาไปให้คุณแม่ดึงหูจักบาทก่อนนะ
มาแล้วมาแล้ว
เอิ้นเที่ยแรกกะเสยเที่ยสองกะเสย สิเข้าไปหยังนั่นบ่เข้าเด้อเอ้ยเฮ้ยพี่งาอยู่ทางนั้นนะไม่ไปนะ เออ
ครับ
ครับก่อน
ครับ โอ้โอ้โอ้โต๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตาม
โต๊ะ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 
ก่อนตาม
คร
ย่อน้ำย่อัน้ำ
บ
ครับ
ย่อน้ำนั่งลง ย่อ
ระวังนะ ระวังขาหลังนะ
ก้มครับก้มหัวลง
ตาม
ตาม
ก้มต่ำ
ตามตาม
ก้มต่ำ
ตาม ตามเออ
ปาดกินเป็นหน่วยได้ละเตี๋ย ไอ้ยา
ผมเกี่ยวได้ละเด้
เป็นก้าวแท้
ยิก
ยำแบบสบายสบาย
ยิก ครับก่อนครับครับ ครับ ครับแห้งครับแห้งก่อน ครับก่อนครับ
เฮ้ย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 
ครับก่อนครับ
ดูขนาดพวกเปาสูง170นะครับ
ครับก่อน
อืมเหรอ
180เพียงขีดตะเลียเรา
ครับครับก่อนคร
อันนี้ก็สูงั
บครับก่อนครับ
น่าจะสูงประมาณสัก
ครับ ครับ
140 150ได้อยู่
ข่อยนี่สูง150นี่155นี่
นะเฮีย หนึ่งนะ130 นี่เกือบ 140วัดจากที่มาหาสันหลัง
ครับก่อน สวย สวย โอเค
สันหลังสูงอยู่โอ้นี่เริ่มเต็มแล้ว
สุดยอดเลยว่ะสุดยอด
เต็มหมดเลย กุมหัวตามตาม ตามอีก
ก้มต่ำ
ตาม ย่อขนาด
ก้มต่ำ
ย่อลง
ก้มต่ำอู้อู้
ก้มก้ม
อู้
ก้ม ก้ม
ครับ
นี่มันก็ดี
จะช่างวะไม่จะช่างเถอะวะเข้าวะ จะบ้าจะบ้าจะบ้ามันยังไง
สั่งนี้นะ ได้ยินเสียงโรเรียมตอนรับนึกว่าได้
ครับก่อน
ตัวหน่อยว่าเจ้า
ครับ
เบรกเลียนไปกับเบรกเอ้ยลืมดูนักเลงเลย
ทำตาม ทำก่อนทำก่อน
นักเลงก็อยู่นี่ตัวนี้
สายแห้งเฮ้อไอ้ยะปาด
เกือบโดนหลอก
อย่านะหยุด กำลังแนมเห็น
กำมือ
หยุดหยุดเพิ่นกำลังเล่งอยู่กำลังเล่งเป้าอยู่
นั่นวิ่งแล้ววิ่งเลย
เฮ็ด
เมื่อกี้มิ่งหยิบก้อนนี้เลยอ่ะ
เฮ็ดอย่านะ อย่าเด้อ อย่าเด้อ ผู้บ่าวบุญคล้อง
ตามครับ
เฮ็ดเฮ้อเฮ้อเฮ้อเจ๊เจี๊ยบจะเบิ่งปั๊บปั๊บปั๊บ
ครับ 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 ครับก่อน
มาเจ้าว่าเพิ่นกำอีหยังนั่น
นั่นเดี๋ยวกำลังหาแนวกำอยู่ว่าท่านกำ
หยุด
เอาเออ
<laughs> ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรในกอไผ่ครับแต่อย่าเผลอเด้อเฮา
ขาวะ
ครับ ครับก่อน
โอ้ย
ที่ขาผมที่ขาขัวพ่อไหม
ครับ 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 ครับก่อนมา เอา ครับก้มหัวน้ำตามแบบนี้
<laughs>
อิ่มเหรอตัว หาเหรียญได้บ้าง
ครับผมครับผมตาม นมมันมันนม
นม อ้วนมีนมมิด
เอ อ
อันนี้มีมันเกลียว
บ่สนใจมันแก้วเนาะพุ่นตำดากต่อยๆเลยเห็นบ่ไปเลยอย่าเฝ้าไปครับอีพ่อครับเห็นบ่พุ่น
เฮ้ยมันเกลียวอยู่พี่ มันเกลียวอยู่พี่ มาเกลียวสั่ง
<laughs> มันแก้วเบิ่งเอาอัดอัดจัดอัดจัด
ครับ เฮ้ยได้ที่กันได้ที่กัน
เฮ้ย
เฮ้ยระวัง
อย่านะอย่ากวนนะอย่ากวนนะพ่ออ้วนนะ เออเออเห็นว่านั่น
ขอน้ำเม็ดเนาะ ใครมีนมเม็ดวันนั้นสั่งได้ครับ เอา ก็กินมาเอาไม่กินก็จับ
อุ้ย
เบิดแต่มีความหมายผมมีความหมายเบิดแล้ว
เออ
มีความสุขมีความสุขครับ
นี่เมียในกระเป๋านี่เมียบุ้ม เอ้ยผมจนหัวสิหลุด
อืม เดี๋ยวจักหน่อยสิโชว์คือพี่ดาวเด้อ ให้ก้มอันลงคักๆนั่นเครียดแล้วก็สิยกขาหลังขึ้นพร้อมเด้ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ที่เข้ามารับชมคลิปมิ่งมีแต่ความสุขนะครับมิ่งมอบความสุข ให้กับทุกท่านครับ เจอกับมิ่งใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ